ล่าสุดค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เร่งซ่อมแซมเสาไฟฟ้าบนถนนหนองฮ่อ คาดสามารถจ่ายไฟฟ้าให้ประชาชนภายในเย็นนี้ค่ะ พร้อมยืนยันเสาไฟฟ้าทุกต้นได้มาตรฐาน ล่าสุดช่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ยังคงปิดถนนช่วงที่เกิดอุบัติเหตุ ไม่ให้รถที่ไม่เกี่ยวข้องสัญจรผ่าน โดยเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำเครื่องจักรหนักมาเคลียร์พื้นที่ และทยอยนำเสาไฟฟ้ามาปักทดแทน รวมถึงมีเจ้าหน้าที่อบต.ช้างเผือกสำรวจความเสียหายของบ้านเรือนประชาชน และเจ้าหน้าที่จากกรมทางหลวงมารื้อถอนเสาไฟส่องสว่าง ที่เสียหายออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย
ทางด้านของนายทองสุขวงโสภาผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองเชียงใหม่สองได้เปิดเผยนะครับว่าได้มีการนำชุดเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกว่า ยี่สิบ ชุด เข้ามาขนย้ายเสาไฟฟ้าและปักเสาไฟฟ้าใหม่รวมถึงเดินสายไฟฟ้าโดยคาดว่าจะจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับประชาชนได้ภายในช่วงเย็นวันนี้ส่วนสาเหตุที่ทำให้เสาไฟล้มหลายต้นนั้นนะครับ เกิดจากบริเวณที่ถูกชนเป็นทางโค้งระยะห่างระหว่างเสาแต่ละต้นมีน้อยเมื่อเสาไฟล้มจึงดึงให้เสาต้นอื่นๆล้มตามมาครับแล้วก็พาดไปยังฝั่งตรงข้ามทำให้เสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายไปด้วยส่วนกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเสาไฟฟ้าอาจไม่ได้มาตรฐานนั้นก็ขอยืนยันครับว่าเสาไฟฟ้าทุกต้นได้รับการตรวจสอบผ่านมาตรฐานซึ่งสามารถรับแรงที่ได้ตั้งแต่รถบรรทุกน้ำวิ่งมาด้วยความเร็วสูงทำให้เกิดแรงปะทะทำให้เสาไฟฟ้าล้มส่วนความเสียหายเบื้องต้นก็คาดว่าอยู่ในหลักมากกว่า สิบ ล้านบาทครับไปฟังเสียงกันครับ
ร้อยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมคิดว่านะครับช่วงนี้น้องๆเขากำลังทำงานอยู่นะครับคิดว่า ภายในวันนี้นะครับจะต้องจ่ายกระแสไฟฟ้าได้นะครับแล้วคืนพื้นผิวจราจรแต่ว่า ในส่วนของระบบหนึ่งร้อยสิบห้า เค วี เนี่ยต้องใช้ระยะเวลา ในการจะถอนเสาขึ้นมาในการจะเอาเสามาปัก อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับแต่ระบบไฟฟ้ามีใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน คือปกติเสาเนี่ยครับแรงของมันนี่คือมีแรงดึงจากเสาด้านบนจากสายด้านบนเนาะนะครับส่วนแรงด้านล่างเนี่ยนะครับก็นะครับจะมี ก็คือความลึกของเสา นะครับแล้วก็ความสเตรงของ วัสดุที่ใช้ทำนะครับพวกนี้จะผ่านมาตรฐานอยู่แล้วนะครับถามว่ารับแรงได้มากแค่ไหนเนี่ยนะครับมันมันอยู่ที่ความเร็วด้วยเนาะความเร็วของรถด้วยที่ที่วิ่งเข้ามา
ทางด้านนางสาวกมลชนกโพอุโมงค์เจ้าของบ้านที่เป็นร้านอาหารฮิมโกงซึ่งเสียหายจากเหตุดังกล่าวค่ะและเกิดเพลิงไหม้บริเวณร้านระบุว่าตนเองอยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุด้วยโดยเสาต้นดังกล่าวค่ะอยู่บริเวณริมโค้งซึ่งมักจะเกิดอุบัติเหตุในจุดนี้เป็นประจำและยังไม่สามารถเปิดร้านได้เนื่องจากยังมีความเสียหายอีกหลายจุดและยังมีผู้สูงอายุอยู่ภายในบ้านที่ต้องดูแลค่ะ
ระดับโชคดีแค่
ค่ะโชคดีที่ไข่บ่เป็นอะหยังเจ้าค่ะ เพราะว่ามีแม่แม่ป่วย
อืม
แกเดินบ่ค่อยแกว่นอยู่อยู่ในห้องเหมือนกันค่ะถ้า
อืม ครับ
ป่าลงมาตรงกลางนี่ก็ลำบากคนแก่เปิ้นเดินบ่ค่อยไหวอะ
อืม
ต้องได้เจ็บกันหนักอยู่ค่ะ
ทั้งนี้นะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวมีบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหาย ยี่สิบสี่ หลัง มีรถยนต์เสียหาย เก้า คัน รถจักรยานยนต์ สอง คัน ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องประเมินความเสียหายเพื่อเยียวยาต่อไปนะครับ ก็เป็นกำลัง
ใช่ค่ะ